สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ทาง Facebook เรามาดู วันนี้มา เอาน้ำมาถวาย วัดดวงแก้วบ้านภูหมู่10อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ แต่มาดูบ่อน้ำตรงนี้ดู มันยุบ ดินมันยุบ อย่าง ตกใจเหมือนกันว่าโอ้ทำไมยุบเยอะอย่างนี้ล่ะ เนี่ยบ่อน้ำ ไม่เข้าใจวันนี้ก็ได้มาร่วม ซื้อ เอาน้ำมาถวายหลวงตาด้วย ก็ศาลานี้ก็ เสร็จแล้ว แต่ยังไม่เคยเข้าไปดู วันนี้ว่าจะมาแล้วก็จะเข้าไปดู ทางวัดบ้านภูมิก็จะมีไม้ไผ่หลายชนิดเลย สวยๆทั้งนั้น ร่มเย็น มีป่าด้วย มีต้นไผ่หลายๆชนิดเลยฮะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะที่เข้ามาดูคลิปนี้นี่คือ มาดูสระน้ำ ที่ขุดเอาไว้แล้วมันยุบ ที่วัด บ้านภูมิหมู่10ของเรา ก็ได้มาร่วมทำบุญพรุ่งนี้วันพระใหญ่ เอาน้ำมาถวายหลวงตา หลายแพ็คอยู่ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับนี่คือ บ่อน้ำที่โดนยุบไป ไม่กล้าไปดูมีน้ำหรือเปล่า กลัว